ฮัลโหล ฮัลโหล อ๋อยังไม่ได้กด
ย่อให้ข้างหลังจะได้เห็น
อ๋อ
ยังไม่หยุด
อะไรนะ
เหลอเหลอมาก เหลอมากเลยนะ คุยกับใครอ่ะ
นะ
สายโอ้ย
ฮัลโหล เฮ้ยเป็นไงดีสบายดีเปล่า
เล่นด้วยนิดนึง
อยู่ไหนเนี่ย
บ้าเลย
แค่นี้นะ
นมไม่รับสาย
แค่นี้นะ
อย่าเพิ่งดิ
เฮ้ยส่งไลน์ไปอ่านด้วย อ่านไลน์ด้วย
ไม่มา
เออลืมกดส่ง
<laughs>